ไง โอ้ พี่เฟิร์สสายโหด พี่เฟิร์สสายโหด โอ้พี่พี่เฟิร์สสายโหด
ไหนอยู่ไหนครับพี่ตูนอยู่ไหนไปดูดิ ดูพี่ตูนนี่ ไปดูดิ ไอ <laughs> อยู่ในนี้หรือเปล่า อยู่ไหน อยู่ไหน อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อเอาดิเอาดิ ใช้เสียงขู่ไปก่อน เฟิร์สอยู่นี่เฟิร์ส เฟิร์สมาฝั่งนี้เฟิร์สมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อุ้ยโดนด้วยเหรอเนี่ย โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย ไหนไปไหนแล้ว พี่ตูน พี่ตูนอยู่ไหน
อยู่ไหน อยู่ไหน ไปไหนแล้ว นู่นอยู่นู่น
<laughs> ไหนพี่ตูนอยู่ไหนจัดการ <laughs> จัดการ จัดการแก๊งเลยตี จัดการตี <laughs> จัดการเลยพี่ตูนมาแล้วนี่พี่ตูนอยู่นี่ <laughs> ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันทำไง แก๊งอยู่นี่แก๊งอยู่นี่
ค่อยๆค่อยๆ มึงไปนู่นแล้วไปหลังบ้าน ไหนพี่ตุ้นอยู่ไหนใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นอยู่ไหนแล้ว ไม่เอาไม่ตี นี่อยู่นี่อยู่นี่ จัดการ ไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน อ๋อที่หนึ่งมีฟ้าเหรอ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนแก๊งอยู่ไหน ไปดูดิ โอ้ ไม่อยู่ ไม่อยู่อุ้ย โมโห โมโหแล้ว
เฟิร์สข้างหลัง เฟิร์ส <laughs> เฮ้ยห้ามออกนอกบ้านดิ จัดการ ไปไหนแล้วไป <laughs> ไปไหนกันหมด ฮะ ไปไหนกันหมด
จัดการ จัดการเลย
ข้างหลัง <laughs>
อืม
อะไรอะไรอะไร อะไร โอ้โอ้ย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  โอ้ย ไหนเอาโอ้ยโอ้ยไหนตูน โอ้โห
ขึ้นบ้านเฟิร์สอยู่นี่ เฟิร์สอยู่นี่ นู่น พี่ตูน พี่ตูน พี่ตูนอยู่ไหน นู่น ไหน แก๊งแก๊งอยู่นู่น พี่ตูนอยู่นู่น นี่พี่ตูนอยู่นี่ นี่พี่ตูนอยู่นี่ พี่ตูนอยู่นี่ ฮะ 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 พี่ตูนเหรอ นี่ เฟิร์สอยู่นี่ ยังไม่เหนื่อย เหนื่อย เอาคืนมัน จุกเลย